เกิดอะไรขึ้นน้องธิดาลาว อยากเลิกร้องเพลง ไม่อยากเป็นนักร้องแล้ว ครับ สวัสดีเนาะครับผม พบกับช่องบ่าวอีสานอีกแล้วพี่น้อง มื้อนี้เราก็มีเรื่องราวข่าวสารเนาะครับผมเนาะ เกี่ยวกับทางน้องธิดาลาว และก็ทางอาจารย์ภู เอามาเว้าสู่พี่ เอามาเว้าสู่น้อง เอามาเว้าสู่ FC อีหล่าน้อยกันได้ฟังอีกแล้วพี่น้อง ซึ่งก็ต้องว่าสร้างความตกใจเนาะครับผมเนาะ ใจหายให้ FC แฟนคลับ เมื่อเห็นอาจารย์ภูได้ออกมาโพสต์เนาะครับผมเนาะ แล้วก็ลงคลิป ซึ่งมีหัวข้อว่า ธิดาลาวขอเลิกร้องเพลง ไม่อยากเป็นนักร้องแล้ว แฟนคลับ FC สงสัยนะครับผมเนาะ เกิดอะไรขึ้น ทำไมน้องธิดาลาวถึงบ่อยากจะเป็นศิลปินแล้ว คลิปนี้พี่น้องมีคำตอบเนาะครับผม
สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายพี่น้องทั้งโลกที่ฟังภาษาของภูศรีวิไลได้นะครับ ผมนอนบ่หลับทั้งคืน เพิ่งมาผล็อยหลับไปเมื่อเช้า ก็เนื่องจากว่าเครียดครับ คิดหลาย <coughs> เพราะเงินทั้งชีวิตครับ ถูกสแกมเมอร์ เงินที่เก็บรวบรวมทั้งชีวิต ถูกสแกมเมอร์เพิ่นแฮ็กไปเรียบร้อยครับ สแกมเมอร์คนนี้เป็นคนอินเดีย แล้วก็ตอนนี้ก็แจ้งความกับตำรวจไซเบอร์เรียบร้อยครับ แจ้งความ เขาแฮ็กทั้งเพจของภูศรีวิไลแล้วก็ของน้องธิดาลาวเนาะ ก็คือว่าง่ายว่าเงินก้อนนี้ครับ เก็บหอมรอมริบ เก็บหอมรอมริบเพื่อที่จะซื้อที่เป็นทางเข้ามาครับ เพราะว่าที่ที่ผู้บ่าวภูอยู่เนี่ยมันบ่มีทางเข้า ก็เลยซื้อเป็นทางเข้า ขอซื้อเขาเพื่อเป็นทางเข้ามา ระยะทางยาวประมาณจะเกือบ 100 เมตรครับ ประมาณ 70-80 เมตร ก็คือไม่มีทางเข้า เขาก็เลยแบ่งให้งานหนึ่ง เขาสิขายให้ล้านหนึ่ง ก็เลยต่อเขาได้ 800,000 แต่เราต้องโอนเอง ทุกอย่างเองหมด ก็เก็บหอมรอมริบมาเรื่อยๆ จะสิ้นสุดสัญญาก็วันที่ 30 มีนาคม ก็คือถ้าทำไม่ได้ หาเงินไม่ได้ ก็คือเขาจะไม่ขายให้ละ เขาต้องใส่วิธีพาลูกย่างเขา พาลูกย่างเขาก็ประมาณไกลอยู่เด้ครับ 700-800 เมตร ทั้งที่ทางที่เราสามารถเข้ามาได้นี่ก็บ่ถึง 100 เมตร แต่ว่าเราต้องเดินอ้อมทีนี้ หม่องจอดรถ หม่องจอดรถก็บ่มี ก็น่าจะไปขอจอดเถียงนาชาวบ้าน ถ้าสมมติว่าเราซื้อบ่ได้ ก็มีความหวังมาก มีความหวังมากในการที่สิได้ทางเข้าครับ กว่าเราจะติดต่อเจ้าของที่ได้ มันไม่ใช่เรื่องง่าย บ่แม่นเรื่องธรรมดา เพราะเขาเป็นคนทำงาน แล้วเขาก็เดินทางเรื่อยๆ แล้วเขาไม่ใช่คนจนที่จะขายที่นะครับ เขาบ่แม่นคนจน บ่แม่นคนที่สิขายที่กิน ว่าต่อไป กว่าเราจะติดต่อเขาได้ กว่าเราจะขอซื้อเขาได้ มันบ่แม่นเรื่องธรรมดา แต่เมื่อวานนี้ครับ เราโดนสแกมเมอร์แฮ็ก เอาเงินไปหมดเลย จนน้ำตาตกในครับ เพราะเงินก้อนนั้นเนี่ย เราเก็บสะสมเอาไว้ เราไม่เคยเบิกออกมาใช้เลย เก็บสะสมเอาไว้ เพื่อที่สิเอาไว้ถ้าทำประโยชน์ตัวนี้แหละ แต่ก็ไม่นึกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย เราจะเจอแบบนี้ครับ เหตุการณ์ น้องธิดาลาวเนี่ย สงสารพ่อกับแม่จนร้องไห้ครับ ร้องไห้ แล้วบอกว่า หนูขอเลิกร้องเพลงได้ไหม หนูไม่อยากเป็นนักร้องแล้ว หนูสงสารพ่อกับแม่ ที่ทำเพื่อหนูทุกอย่าง แต่หนูก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรพ่อแม่ได้ เราถามว่าทำไมถึงอยากเลิกอะลูก เลิกแล้วจะไปทำอะไร เขาบอกว่าจะไปปลูกผัก ปลูกผักขาย เพื่อที่จะหาเงินช่วยพ่อกับแม่ มาซื้อที่ น้องธิดาลาวเนี่ยถึงขั้นที่ว่า เสียกำลังใจมากเลย พอน้องรู้ ก็คือเรา จริงๆ เราก็ไม่อยากจะพูดให้น้องรู้ แต่ว่า คือมันอัดอั้นตันใจ มันอดไม่ได้ที่จะพูดว่า ทำไมสิ่งที่เราทำทุกอย่างมันมาพังเพราะสแกมเมอร์ เขาเก่งนะครับ ยอมรับว่าเขาเก่ง สแกมเมอร์เนี่ยเก่งแฮงครับ เฮาบ่ได้ เราไม่รู้ตัวเลย ว่าเขาแฮกเข้าไปตอนใด เฮาบ่สามารถรู้ตัวได้เลย เฮาบ่ฮู้ว่าสแกมเมอร์คนเนี่ย เขาแฮกเข้าไปแล้ว รู้แต่ว่ามันเป็นคนอินเดีย คนประเทศอินเดีย นอนบ่หลับครับ เมื่อคืนยอมรับว่านอนบ่หลับ มาอาศัยความเพลีย อาศัยความเมื่อย เงียบหลับไปพักหนึ่ง
ครับ นี่คือบางส่วนบางตอนเนาะครับผมเนาะ จากคลิปทางช่องของอาจารย์ภูเนาะครับผมเนาะ ภูศรีวิไลจะเล่านะครับผมเนาะ พี่น้องสามารถเข้าไปฟังเต็มๆ ได้พี่น้อง คลิปเต็มๆ ประมาณ 16 นาทีนะครับผม แต่ล่าสุดพี่น้อง ทางอาจารย์ภูก็ได้ออกมาอัดคลิปเนาะครับผมเนาะ อีกคลิปหนึ่ง หัวข้อคลิปนั้นคือ ผมจะไม่ยอมแพ้ ผมจะพาลูกๆ ของผมสู้จนวินาทีสุดท้าย คลิปนี้พี่น้องก็สามารถเข้าไปเบิ่งได้คือกันเนาะครับผมเนาะ ในช่องภูศรีวิไลจะเล่าเนาะครับผมเนาะ ทางยูทูบ บ่าวอีสานก็ติดตามพี่น้องว่าทางอาจารย์ภูแก้เรื่องเพจ เรื่องหยังได้ไปเนาะครับผมเนาะ ก็ไปเห็นโพสต์ของอาจารย์ภูล่าสุดพี่น้อง ซึ่งอาจารย์ภูได้ออกมาโพสต์ว่า ยังใช้งานหน้าเพจได้ โพสต์ได้ สร้างรายได้ได้ มีเหรียญขึ้นยอด แต่ไม่สามารถรับรายได้ของตัวเอง เพราะถูกเปลี่ยนชื่อบัญชีรับเงิน จะยืนยันตัวตนการชำระเงินก็ยังทำไม่ได้ จะตั้งค่าใหม่ก็ทำไม่ได้ ภัยรูปแบบใหม่ของครีเอเตอร์ เราทำงานแต่สแกมเมอร์นั่งรับเงิน ต่อให้เราส่งเตือนผู้รับเงินให้ลงข้อมูลไปกี่ครั้ง เราก็ไม่ได้รับข้อมูลนั้น เพราะถูกลบชื่อออกไปแล้วนะครับผมเนาะ นั่นคือสรุปง่ายๆ พี่น้อง เพจตอนนี้เนาะครับผมเนาะ สามารถโพสต์ได้ สามารถเข้าไปหน้าเพจได้ สร้างรายได้ได้ แต่บัญชีการรับเงินนะครับผมเนาะ ถูกสแกมเมอร์เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนบัญชีในการรับเงินไป อันนี้ต้อง ถ้าผู้ใดเก่งเรื่องนี้เนาะครับผมเนาะ ติดต่ออาจารย์ภูไปแน่พี่น้อง ผู้ใดพอแก้ไขตรงนี้ได้บ้าง ผมเชื่อว่าคนที่เก่งกว่าสแกมเมอร์ในประเทศไทยมีเนาะครับผมเนาะ แก้ไขเรื่องนี้ได้ ผมเชื่อแบบนั้น เป็นกำลังใจเนาะครับผมเนาะ ให้ทางอาจารย์ภูกับทางน้องธิดาลาว เข้าใจความรู้สึกเนาะครับผมเนาะ ว่าอาจจะเกิดความท้อในใจ เกิดความท้ออยู่แล้ว เป็นกำลังใจให้เนาะครับผมเนาะ เดินหน้าต่อ แฟนคลับ FC พร้อมที่จะสนับสนุนเนาะครับผมเนาะ แล้วก็แฟนคลับ FC ของอีหล่าน้อยเฮาเนี่ย เอ็นดูน้อง พร้อมที่จะสนับสนุนน้องอยู่แล้ว ผมก็มีโอกาสได้พบพ้อกับอาจารย์ภูครั้งหนึ่งนะครับผมเนาะ กับน้องธิดาลาว บ่ฮู้ว่าอาจารย์ภูจำได้บ่ อยู่หน้าเวทีวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยนะครับผมเนาะ ผมก็ได้เข้าไปทักทายทางอาจารย์ภูกับน้องธิดาลาวอยู่ แต่ว่าตอนนั้นอีหล่าน้อยเฮาออกหน้าเวทีพอดี ก็เลยต้องฟ้าวเข้าไปหน้าเวที ก็เลยอาจจะบ่ได้พูดคุยกันมากมายเนาะครับผมเนาะ แต่ก็ได้มีโอกาสทักทายน้องธิดาลาวก็หวัดดีเนาะครับผมเนาะ น้องเป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนพี่น้อง เป็นเด็กที่ตาฮัก กำลังใจให้เนาะครับผมเนาะ พาลูกพาเต้าเดินหน้าสู้ต่อเด้ออาจารย์ ฟ้ามีตานะครับผมเนาะ สิ่งดีๆ มื้อข้างหน้าจะเข้ามาหาอาจารย์ภูและน้องอย่างแน่นอน เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับผม ครับ ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ทางช่องบ่าวอีสานนำแน่พี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจนะครับผม คลิปนี้บ่าวอีสานต้องขออนุญาตขอตัวลาไปก่อน พบพ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ